สวัสดีค่ะ
เก้า
ถึงบ้านแล้วค่ะ
ใช่ จะกินเค้ก
กินขนมปังเค้กไส้อะไรคะ
ใส่
ไส้ครีม
ครีม
อืม ไส้ครีม
อ่ะอ่ะ
<laughs> วันนี้ วันนี้ไหนเล่าให้ให้ให้แม่ฟังซิว่าไปโรงเรียนเล่นกับใครบ้าง
ฮะ เล่นกับโร
นั่งดีเดียว
เล่นกับอันนันยา
อ๋อ เพื่อนชื่อรูดีดานานีแล้วก็
เอ๊ะ
เล่นอะไรบ้างคุณครูพาทำอะไรวันนี้
มัน แล้วก็เล็กซานเดอร์
อเล็กซานเดอร์ด้วย
อีบัว
อีบูด้วย เพื่อนเยอะเลยเหรอ
อืม
อือหือ
อืม
อร่อยไหมคะ ขนมปังอร่อยไหมเนี่ย ของโปรดน้องเซของชอบใช่ไหม
อันนี้เป็น อันนี้เป็นของยายไหม
ของน้องเซไง น้องเซชอบ
ยายชอบอันนี้ไหม
ยายชอบไหมอันไหนโชว์ให้ยายดูสิเป็นอะไร เป็นขนมปังไส้ครีม แม่ชอบ น้องเซชอบไหม
อืม
ผมมันเป็นอย่างนี้
อืมอืม
<laughs> วันนี้กินข้าวกับอะไรที่โรงเรียนไหนเล่าให้ฟังสิ วันนี้กินข้าวที่โรงเรียนมีอะไร วันนี้ตอนกลางวันกินข้าวกับอะไร
กินข้าว
เป็นอะไรคะ เป็นข้าวหรือว่าเป็นสปาเกตตี้ อุ้ยพูดก่อนพูดก่อน
แอร์
เป็นอะไรวันนี้
มันเป็น มัน มันไม่เป็น potato
อ๋อ
ใส่ fish
มันฝรั่งกับปลาเหรอ potato กับ fish มันฝรั่งกับปลาเหรอลูก
ใช่
ใช่ พูดภาษาไทยดิ พูดสิ ปลา
อืม
กินปลาแล้วก็มันฝรั่ง
ใช่
น้องจะกินหมดไหม
อืม
กินหมดไหมคะ
เอาไปพูด เซดาเอา เลมอน
เลมอนด้วย
ใช้กับสมาดามันไม่ได้อร่อย
<laughs> มันไม่อร่อยเหรอ มันเปรี้ยวเหรอ
ใช่ อืม
<laughs> มีเลมอนด้วยมันเปรี้ยว อยากคุยอะไรอีกไหม พอยัง
มันมันมันเปรี้ยวเกินไป
เลมอนอะนะแต่เซชอบเปรี้ยวๆไม่ใช่เหรอ
ใช่
เมื่อกี้กินไอศกรีมก็เปรี้ยว
อืม
อืมชอบไหมเปรี้ยวๆ ชอบไหมคะ
อืม
ชอบค่ะ
อืม อืม
อันนี้ชุดไปโรงเรียนใช่ไหมคะ กลับมา
ใช่มันมันสวยไหม
สวยค่ะ
ถุงเท้าสวยไหมถุงเท้า
ถุงเท้าเปื้อนถุงเท้าเปื้อนเอาขึ้นไม่เอาขึ้นโต๊ะถุงเท้าเปื้อนเดี๋ยวไปซักเดี๋ยวมาม่าไปซักให้ เสื้อสวยค่ะวันนี้ใส่เสื้อแดงไปเลย
แม่ลูกกางเกงกางเกงสวยไหม
กางเกงสวยทุกอย่างเลยลูกโอ้ถอดถุงเท้า
เออ
กินหมดไหม
อืมอืมอืม
กินหมด โอเค bye bye พี่ๆก่อน bye bye พี่ๆเดี๋ยวมาดูใหม่ bye bye กันค่ะ
แม่อยากคุย
อ๋อ คุยดีๆสิ คุยดีๆสิ
อืม
อืมหนูกี่ขวบแล้วคะ
อืม สี่ขวบ
สี่ขวบแล้ว สี่ขวบแล้ว เมื่อไหร่จะห้าขวบ ปีนี้ห้าขวบใช่ไหม สี่ขวบจะเข้าห้าขวบ
หก
แล้วก็เจ็ด
แปด
<laughs>